เพื่อให้ส่วนผสมเครื่องปรุงของเรา มันลงไปนะคะ นะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะเอาเซนับนะคะ ที่เรามีนี่แหละที่บ้านนี่แหละ ที่เรากินกับไส้กรอกอะไรนี่แหละ แล้วเราก็จะเอา ถ้ามีน้ำผึ้งก็ใช้น้ำผึ้ง ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ใช้ ซีรัปนะคะ เป็นน้ำเชื่อมนั่นเองนั่นแหละ เพื่อปรุงรสในหมูแฮมของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน แต่ส่วนผสมของเราเราจะเอาพริกไทย พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะ อันนี้จะอาจจะไม่ได้หอมแต่เราชอบ ความเป็นเม็ดของเขานะคะ เราเพิ่มพริกไทยดำไปด้วยในสูตรนี้ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่เราจะกินเองนะคะ นี่นะคะ ผสมกันให้เข้ากัน ชิมหน่อย มาระบายให้ทั่วค่ะ อันนี้เป็นหมูแฮม ชิ้นแรกของปีนี้นะคะ เราก็มีแค่พ่อใหญ่กับเรานะคะ ไม่ได้มีแบบครอบครัวใหญ่ อยู่ที่นี่นะจ๊ะ เราก็แค่อยากจะกิน หมูแฮมในช่วงคริสต์มาสเท่านั้นเอง เพราะพ่อใหญ่ชอบมากไปเตรียมซื้อมันฝรั่งเอาไว้ต้มและ แกก็จะหั่นกินของแกแล้วก็กินกับมันฝรั่งของแก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพ่อใหญ่ไม่ยาก ส่วนเราเราก็จะเอามากินกับส้มตำ <laughs> หรือไม่ก็ กับน้ำพริกนะคะ ยี่สิบนาทีของเรา ทีนี้หิวแล้วค่ะ เราก็จะมา สไลด์แล้วนะคะ สไลด์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในส่วนของเราที่จะกินนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบไขมัน เยอะนะคะ ถ้าฝรั่งเขากินเขาก็จะลอกออก แต่เรา จะกิน แต่เราจะไปอบไมโครเวฟอีกหน่อยนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การหั่น อร่อยมากที่ติดมือนี่นะคะ ก็สไลด์หมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ฉ่ำๆนะคะ โอ้โห เมื่อกี้กินนะที่มันติดมือไปหน่อยนะคะ พริกไทยได้รสชาติมาก แบบว่าเข้มข้นมาก กลิ่นพริกไทยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรของคนทำและคนดูแล้วนะคะ คือการชิมนะคะ หมูแฮมอันนี้ก็เอาไปอบในไมโครเวฟสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ได้ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ที่เหลือเราก็จะไปอีก แต่เราจะมากินกับน้ำพริก เผาใส่ปลาร้านะคะ มะขามเปียก น้ำลายจะไหล หรือไม่ก็จะเป็นใน น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่เราตำเก็บไว้นานแล้วอุ๊ยน้ำลายจะไหล ส่วนข้าวเราก็จะใส่ซอสตาภูเขานะคะ มาชิมกันเลยค่ะ โปะลงไปที่ข้าว นะคะ หมูแฮมของเรา จะมากินแบบไทยๆให้ทุกคนดูนะคะ ไปอบไมโครเวฟแล้วก็เนื้อมันก็จะไม่แบบฉ่ำเหมือนกับ ที่ออกมาจากเตานะคะ มันก็จะ ความจริงอ่ะ จะต้องแบ่ง ไขมันไป อบต่างหากดีกว่า คราวหน้า เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะ แห้งไปนะคะ ค่ะ แล้วก็หั่นไปเนี่ย อย่างแรกเอาน้ำพริก ตาแดงก่อนนะคะ ที่ใส่ปลาร้า ท้องร้องโจกๆไปกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ยจะเที่ยงแล้วไม่ได้กินข้าวเลย ทำคลิปมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ บวกกับตื่นสายด้วยนี้ มาชิมกันเลยค่ะคำแรก โอ้ยลืมชิมไอ้โทนๆเนาะ อืม อ มาก อืม อร่อย มันมีมันมัน ส่วนของเนื้อ เนื้อของหมูแฮมก็ไม่ได้เค็มมากนะคะ นะ มีส่วนของมัน มีส่วนของ กินกับน้ำพริก แบบที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไป ข้าวก็เหยาะซอสหน่อย คือเลิศมากนะ อืม อืม อร่อย ตอนแรกนึกว่าจะแห้ง ไม่แห้ง ต่อไปเราก็จะไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา จะเปรี้ยวหน่อย หรือ เราจะไปผัดผัดกะเพราก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะผัดกะเพราให้ดูวันหลัง มันคือว่าเวลาที่แบบหมดเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ย ไอหมูแฮมพวกเนี้ยมันก็จะลดราคานะคะ เราก็จะมาซื้อเก็บไว้ในห้องฟรีซก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาทำเมนูได้หลายอย่างเลยนะคะ อาหารฝรั่งหรืออาหารไทย เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อตอนที่มันแพงนะคะ แต่ตอนนี้พ่อใหญ่อยากมากพ่อใหญ่ก็ซื้อมาก่อนชิ้น เป็นชิ้น ปานกลางนะคะ วันเดียวก็น่าจะหมดแล้วมั้ง อืม อืม ลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็อร่อย แต่ น้ำพริกอร่อยกว่า น้ำพริกตาแดง ที่เราตำเองอร่อย เข้ากว่า มันจะนัวกว่ากับมะขามเปียก แล้วก็ปลาร้า อืม คำใหญ่เลยแบบนั้นนะ อืมอร่อยจริง ไม่รู้นะคนไทยที่สวีเดนกินยังไงกินแบบฝรั่งหรือเปล่าไม่น่าจะกินแบบฝรั่งนะ แต่ส่วนตัวอาจจะมากินแบบกับอาหารไทย ที่มันแซ่บๆหมดไปแล้วนะคะหนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองเลยค่ะ ตอนแรกว่านึกว่าจะเอามันไปอบอีกแต่พอมากินกับข้าวแล้วมันพอดีนะ ไม่ต้องแล้ว เท่านี้พอเลย เห็นแล้วก็ไปทำกินกันนะคะ เหมาะกับเทศกาลพอดีเนาะคะ ใครกินแบบไหนก็ มาแชร์กันได้นะคะ ว่ากินแบบไหนยังไง อร่อยไหม หรือจะกินแบบสูตร Patty Style ก็ได้นะคะ อืม คำใหญ่ๆจ้ะ เวลาเราตัดนะคะ คนกลัวอ้วนก็ไม่ต้องกินนะคะ มันๆ แต่ว่า จะพลาดนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ มีทั้งเนื้อมีทั้งมันนะคะ แล้วเมื่อกี้ข้าวก็มีน้ำพริกเคลือบอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปตักน้ำพริกใหม่ ก็กินไปเลยคำใหญ่ๆ คำกินข้าวคำใหญ่ๆมันจะอร่อยนะคะ ดีกว่าคำเล็กๆค่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยวะ หมูแฮมอ่ะจะหอมอยู่แล้วไง แล้วมากินอะไรที่เป็นแบบ โอ้ย หมูแฮมชอบอยู่แล้ว แต่ไม่ชอบกินกับ มันฝรั่งนะคะ เราก็จะมากินกับข้าวจ้า อร่อยจริงๆ น้ำหนักเพิ่มแล้วมั้ง จะต้องใส่ต้อง ออกกำลังกายค่ะ ช่วยได้ เอาอะไรดีนะ น้ำพริกตาแดง หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดดี ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อืม คำนี้อยากกินน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะ ข้าวโปะไปคำใหญ่ๆ อร่อยอะไรขนาดนี้นะ อืม คลิปนี้นะคะ ห้ามเปิดดูกลางคืนนะคะ ทำให้เราทรมานค่ะ เพราะเรา จะหาของกินไม่ได้นะคะ ถ้าเปิดดูตอนเช้าก็เออ ซื้อมาทำมั่งดีกว่า เป็นไอเดียที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ หมูสองชิ้นข้าวเกือบจะหมดนะคะ แล้วถ้าเราจะกินแบบผสมล่ะ ไอ้นี่นิดนึง แล้วก็ซีฟู้ดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยคิดได้ไงเนี่ย เอามากินกับน้ำพริกเนี่ย เป็นอะไรฉลองคริสต์มาสได้ดีมากเลยนะคะสำหรับคนไทยไม่ต้องเบื่ออีกแล้วนะคะ ถ้าไปกินบ้านของ เอ่อแม่สามีพ่อสามีนะคะเราก็แอบพกไปค่ะ น้ำพริกถ้วยเล็กๆแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยเล็กๆก็ไปแอบ หุงข้าวเล็กๆนะคะ ให้ฝรั่งตะลึงไปเลยนะคะถ้าเขารักเราเขาต้องเข้าใจค่ะ แล้วก็กินแบบเขาบ้างแล้วก็มากินแบบเราด้วยเพื่อเพื่อให้เราแบบอยู่ได้แล้วมีความสุขกันเนาะ อืม ส่วนตัวแล้วอะค่ะคริสต์มาสชอบนะคะ แรกๆก็ไม่ชอบ แต่หลังๆชอบเพราะว่าเขาจะกินแบบ ปลาแซลมอนแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบเซียนับอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเราอะ เมียมะนาวผสมบีบไปในแซลมอนนะจะอร่อยมากเลย แล้วก็จะมีเอ่อไส้กรอก พินสโครล ที่เขาเรียกกันแล้วก็ köttbullar ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำ kycklingbulla ก็ทำเป็นแบบว่าใช้ไก่ทำเป็นแนว Swedish meatball นะเนาะ ก็กินรวมกันแล้วก็มีปลา ที่เขาเรียกว่าที่นี่ว่า sill med olika กับ ปรุงแบบหลายๆรสชาติ ส่วนตัวก็ชอบแล้วก็มีกินกับไข่ ไข่ต้มเขาก็กิน แล้วก็มีแบบว่า revben ก็มีกระดูกซี่โครงนะคะเขาก็กินกัน ก็อร่อยแต่ ฝรั่งทำกับไทยทำมันก็จะรสชาติก็จะ ส่วนตัวก็ชอบอยู่แต่ไม่ได้กินทุกวันนะติน กินเทศกาลคริสต์มาสโอเคอยู่เพราะว่า ตอนที่เราทำงานเป็นประจำอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเลี้ยงคริสต์มาสเราก็จะกินเราก็โอเคเราก็ชอบ เราก็ไม่ได้แบบว่า แบบเหมือนมา สวีเดนใหม่ๆเนาะแต่ถ้าเราอยู่บ้านเรากินแบบนี้ แต่แซลมอนก็จะซื้อกินอยู่อะไรเงี้ย แต่จะไม่ได้ไปกินแบบว่า เป็นแบบที่เขาทำกินคนสวีเดนกินกันเทศกาลกินกันเนาะ แล้วก็จะซื้อแต่ที่เราชอบ อย่างไอหมูแฮมเนี่ยพลาดไม่ได้เลย ซื้อมาทำเองสิบยี่สิบนาทีเนี่ยได้กินแล้ว แล้วใส่พริกไทยดำนะขอบอกอร่อยมากไปทำกินกันดูเลยนี่ชิ้นที่สามค่ะ แล้วข้าวก็จะหมดแล้วก็จะอิ่มแล้วนะคะ ใครนะคะ ยังไม่มีไม่รู้ว่าจะทำรสชาติอะไรก็ลองทำตามดูได้นะคะ อร่อยมากพริกไทยดำมันจะแบบว่า มันจะเผ็ดแบบพริกไทยอะค่ะ มันไม่ได้ โอ๊ย ค้นพบแล้วว่าสองรสชาติอร่อย คือแบบว่าสองน้ำจิ้มอะมารวมกันอะแล้วก็โปะข้าวที่หมู แล้วก็คำใหญ่ๆแล้วล้นช้อนแบบนี้ยัดเข้าไปในปาก อือหือ อืม อืม อร่อยจริง อือหือ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกนะคะ อื้อหือมีน้ำจิ้มของตัวเองด้วย ฝรั่งงงนะอย่างเงี้ย แต่พวกที่มีเมียไทยหลายๆอ่ะ เขาก็จะต้องเรียนรู้นะคะ ว่าเขาจะไปเล่ากันว่าเมียฉันน่ะรู้ไหม กินหมูแฮมยังไง เขาจะไปเล่ากันสนุกดี ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ เราต่างวัฒนธรรมกัน เราไม่จำเป็นต้องไปฝืนเพื่อใคร แต่ถ้าเราชอบกินแบบฝรั่งก็กินไปอืม อร่อย เนี่ยแหละค่ะ ทำไมถึงต้อง เราทำยังไงให้เราอยู่แบบต่างแดนได้ แบบมีความสุขคือเราต้องหาอะไรที่เราชอบอะค่ะ เราไม่ ถ้าเราไปฝืนมาก เราจะคิดถึงบ้านมาก และเรากลับไม่ได้ช่วงโควิดก็กลับไม่ได้ มีเงินก็กลับไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ทำชีวิตให้มีความสุขที่สุดนั่นแหละ กินอะไรได้มีความสุขก็กินไปทำไปเนาะไม่เดือดร้อนใครคำสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขในช่วงคริสต์มาสและก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ อยู่กับครอบครัวที่เรามีนะคะ อย่างดิฉันก็มีพ่อใหญ่อยู่คนหนึ่ง เราก็ดูแลกันไปนะคะ พ่อใหญ่ก็ดูแลเราไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูแลเรานะ เราก็ดูแลเขา ก็อยู่กับคน คนไหนก็มีครอบครัวที่ใหญ่ มีลูกมีเต้าด้วยกัน ก็ ก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่เราก็มีความสุขในแบบของเราเนาะ ไม่มีลูกมีเต้าก็เก็บเงินไปหาเหลนหาหลานที่บ้านเมืองไทยนะคะ ก็เดี๋ยวก็คุยวิดีโอคอลนะคะ วันไหนว่างก็ คำสุดท้ายค่ะ ก่อนจากคำสุดท้ายกันนี้ไปนะคะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแพตตี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็หยุดเกือบหยุดหยุดประมาณครึ่งเดือนเลยนะคะ รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ ก่อนที่จะไปเริ่มงานใหม่ในปีใหม่นี้นะคะ ก็จะอาจจะทำคลิปได้มากหน่อยบ่อยหน่อยก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคนที่ตัวเองรักนะคะ สู้ๆกับทุกปัญหาที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อยู่กับชีวิตที่เรามีให้มีความสุขให้ ให้มากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ